Modern World ฉันชอบ ฉันได้เล่นด่านใหม่สักที ชิง โอ้ว้าว ชุดไหนดีนะ โอ้ เซ็กซี่ ต้องการชุดฟรี ว้าว อันนี้ก็น่ารัก โอ้ อันนี้น่าจะเป็นคุณครู โอ้โห ชุดนี้สวยจัง ไม่ โอ้ ว้าว ชุดนี้คือเลิศมาก เลิศวาง เลิศเลิศ โอ้ อันนี้ก็สวย เรียบร้อยมากจ้ะ โอ้ อันนี้ก็แล้วกัน ชุดนี้ดีไหม ว้าว ว้าว มีชุดปีกไหมโอ้ อุ๊ย โอ้ย น่ารักมากเลยจ้ะ มีแต่ชุดสวยสวย แต่ฉันต้องชุดฟรี โอ้ ว้าว สีม่วง ฉันจะแต่งตัวลุคแนวไหนดีนะ อันนี้ก็แล้วกัน โอ้ อันนี้ก็สวยนะ ชุดนี้ก็ดี นี่เหมือนชุดไปแบบ เต้น ไอซ์สเก็ต อันนี้ก็น่ารักดีอ่ะ ชุดนี้ก็แล้วกัน รองเท้า โอ้ ว้าว โอ้อันนี้ล่ะ เอ๊ะ หรือว่าลองดูไปเรื่อยๆ อันนี้ก็สวยนะจ๊ะ สวยทุกคู่เลย วันนี้ จะเข้ากันไหม อันนี้ดีกว่าไหม อันนี้ดีกว่าไหม กว่าจะออกจากบ้านเราก็จะต้องลองไปเรื่อยๆ โอ้ เลิศมาก รองเท้าสีทอง 150ขอใส่รองเท้าแบบนี้ก็แล้วกัน ลุยน้ำ กระเป๋า โอ้ว้าว สีทอง มันเข้ากันมากเลยจ้ะ แต่ว่านี้ดีนะ โอ้บาสเกตบอลฉันอาจจะมีแฟนเป็นแบบนักเล่นบาส โอ้อันนี้ฉันจะไปจ่ายตลาด อะไรอ่ะ โอ้ว้าวมันเข้ากัน แดงล่ะ แจ่มโอ้ฉันไม่ได้ไปงานกลางคืนนะจ๊ะ สวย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 เก๋ๆไม่สะพายได้ไหมเนี่ย โอเคขอกระเป๋าสีขาวก็แล้วกัน น่าจะเปื้อนง่าย มันเข้ากับรองเท้าอ่ะเนี้ย ได้หมดเลย สีดำก็สวย อันนี้ก่อนก็แล้วกัน เอ๊ะสีดำดีไหมนะ โอ้อันนี้แหละ เยอะอ่ะ เอาแบบง่ายๆ ขอนาฬิกาก็แล้วกัน รองเท้านี่มันไม่เข้าอ่ะขอรองเท้าใหม่ <laughs> รองเท้าเขียว รองเท้าผ้าใบนี่ก็สวยเนี่ย สวยทุกคู่ รองเท้าผ้าใบดีไหม โอ้ โอเคอันนี้แหละ มันเข้ากับกระเป๋าและนาฬิกา เครื่องประดับของฉัน โอ้ อันนี้ไม่น่าจะเป็นแบบรัดคอเพราะว่า เสื้อแบบคอเต่าแล้วอ่ะ เอาอันนี้ดีกว่าไหม อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่ากิ๊บเก๋ กิ๊บเก๋อันนั้นแหละอันนั้นแหละอันนี้ เมื่อกี้นี่ เมคอัพ ไม่เท่าไหร่อ่ะทรงผมเนี้ย ฟรีด้วยฟรี โอ้400มีฟรีที่แบบดีๆกว่านี้ไหมนะ อันนี้ก็น่าจะได้แต่ว่า วันนี้ไม่มีอารมณ์ที่จะทำผมทรงนี้ โอ้อันนี้ก็แล้วกัน โอ้อันนี้เจ้าคุณป้า เอาเมื่อกี้ฟรีแล้วก็แบบ น่ารัก ลิปสติก คือ แดงตลอดเลยจ้ะ ตาสีนี้สวยละ แก้ม พีช น่ารักจัง สวยขึ้นเยอะ สวยมาก ต่อไปก็ตา ว้าว อันนี้ อู้สวย เข้ากับสีชุดเลย สีชุด สีรองเท้ากระเป๋า ว้าว เติมคิ้วอีกหน่อย แจ่มละ โอ้ ดูเธอสวยเลยนะ ถ้าคิ้วแบบนี้ล่ะ อันนี้ก็สวยแต่คิ้วเยอะๆสวยดีกว่า อ้ายคิ้วเส้นเล็กไป อันนี้คิ้วต่ำก็สวยอยู่ แต่ขอเยอะๆ นี่ อันนี้เลยละกัน มีเยอะกว่านี้อีกไหมจ๊ะ อู้คิ้วขึ้นข้างบนนี่ ปัดหัวคิ้วสวยเชียว โอเค อันเนี้ยโอเค โอเคอยู่ อู้ อันนี้ก็สวย คิ้วไหนสวยนะ นี่ก็สวย no no เป๊ะ อันนี้ละกัน รีวิว ว้าว สวยจ้า จับมิดดิโอ้สวยเหมือนกันเลย เธอก็สวย กระเป๋าเธอสวยมากเลยนะจ๊ะ ชุดเธอก็สวยจ้า โอ้ยชนะ You win. อุ้ยได้ต่างหูแล้ว เก็บ เก็บ close.